เข้ามาถึงปราสาทสัจธรรมแล้ว เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูข้างใน
เขายังก่อสร้างอยู่ป่ะหรือว่าเขาเลิกก่อสร้างแล้ว
ก็ทำนิดๆหน่อยๆอ่ะ ต้อง maintenance ไปด้วยไง อ๋อ มองไม่เห็นที่พักเรา
Yes, and, and number two, uh, the hospital to
โอเค